ว่าเมื่อบ่าเข้าถนนนะฮะก็จะเข้าคลองนะครับถ้าคลองยังรับไหวก็ก็จะไม่มีปัญหานะครับในวันถัดมาเนี่ยน้ำเริ่มเข้ามาลึกขึ้นนะครับมาถึงอาคารสองนะครับแล้วก็เลยลงมานะครับสำหรับเมื่อวานเนี่ยมีการเอ่อล้นนะครับข้ามพื้นที่สะพานสูงไปถึงบริเวณแถวแถวบิ๊กซีนะครับข้ามข้ามตัวที่สะพานใหม่นะครับข้ามสะพานใหม่เข้าไปบริเวณบิ๊กซีแล้วนะครับแล้วก็หมู่บ้านนะครับบางพื้นที่ที่อยู่ต่ำเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากน้ำที่ย้อนย้อนกลับเข้าขึ้นมาตามท่อนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ย จะเห็นว่าฝั่งขาออกเนี่ยมาถึงแยกหลักสี่แล้วนะครับในวิภาวดีรังสิตส่วนขาเข้าอยู่แถวเจเล้งนะครับ น้ำทั้งหมดเนี่ยยังเข้ามาที่คลองเปรมประชากรนะครับเข้ามาที่คลองเปรมประชากรแล้วเข้าสู่ระบบบำบัด รวบรวมน้ำเพื่อไปทิ้งที่แม่น้ำเจ้าพระยาของกทมปัญหาก็คือน้ำออกตอนนี้ ยังน้อยกว่าน้ำเข้า เมื่อน้ำออกน้อยกว่าน้ำเข้ามันก็จะล้นขึ้นมาเรื่อยๆก็จะลามเข้าไปเรื่อยๆแต่ต้องเรียนว่า ช้ากว่าที่คิด จากวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด สี่วันเนี่ยเดิมทีเราคิดว่าจะทะลุไปถึงบางซื่อนะครับจอดจตุจักรนะครับแต่ตอนนี้ยังยังยันอยู่แถวพื้นที่หลักสี่อยู่นะครับแสดงว่าระบบกระจายน้ำของกทมยังทำงานอยู่นะครับแต่ไม่พอซึ่งซึ่งก็คงต้องพยายามลด ระดับระดับน้ำในคลองหกวากับคลองสองลงครับ
ครับผมนั่นก็เป็นข้อมูลล่าสุดของกรุงเทพมหานครพื้นที่ทางด้านตอนเหนือ ซึ่งใช้ถนนเส้นทางหลักสองสายคือถนนวิภาวดีกับพหลโยธินเป็นคำอธิบายอยู่นะครับทางด้านพหลโยธิน